สวัสดีครับ ผมสปิโนซ่านะครับ คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 23 พฤษภาคมนะครับ โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับ เป็นส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับซึ่งเป็นลีกหลักที่ผมวิจารณ์เองกับมือนะครับในส่วนของคลิปนี้ครับไปกันที่การเจอกันระหว่างไฟรบวร์กครับเปิดบ้านพบกับเบรเมนนะครับอันดับฟอร์มการเล่นคู่นี้นะครับไฟรบวร์กเนี่ยดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็กำแพงเนี่ยเปิดมาให้เป็นต่อบางๆครับ 0.25 หลายคนเนี่ยน่าจะเลือกเชียร์ไฟรบวร์กนะครับแต่คู่นี้ต้องบอกนะครับว่าไฟรบวร์กเนี่ยถ้าใครติดตามผมวิจารณ์ ฟุตบอลเยอรมันบ่อยๆนะครับไฟรบวร์กเนี่ยเป็นทีมที่เป็นบอลต่อแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่าเชียร์นะครับเนื่องจากแท็กติกของกุนซือคริสเตียนชไตน์นะครับเป็นบอลรับรอโต้แล้วก็เกมรุกเนี่ยเมื่อเป็นต่อเนี่ยพวกเขาขาดความหลากหลายนะครับแล้วก็ไอเดียในการเข้าทำเนี่ยยังค่อนข้างหวังผลลำบากครับวันนี้ครับเจอกับทางเบรเมนซึ่งฟอร์มเนี่ยอาจจะดูแย่หนักนะครับแล้วก็รั้งอยู่รองบนนะครับแต่ผมมองว่าเบรเมนเนี่ยเป็นบอลหนีตายเต็มตัวนะครับแล้วก็ว่าตามตรงเนี่ยเกรดบอลที่ใช้นักเตะของเบรเมนครับไม่ได้เป็นรองครับวันนี้ครับแท็กติกของเบรเมนครับจะปรับมาใช้ 3-4-3 ครับแนวรุกเนี่ยมีมิลอสราชิชาเรโอนาร์โดวิเตอร์คอร์ดกับดาวิดเซอร์เคครับเป็นสามประสานกองหน้านะครับแล้วก็แดนกลางกับแผงหลังเนี่ยจะได้ทางรุดวิกออกุตินสันครับกับดาวิคาเซนเนี่ยต่างคือตัวจริงครับตรงนี้ครับทำให้สมดุลทีมเนี่ยดูแล้วลงตัวมากขึ้นนะครับอย่างที่ได้มานะครับว่าไฟบวกเนี่ยเป็นบอลบุกแล้วไม่ค่อยน่าเชียร์นะครับแล้วก็แผงหลังเนี่ยยังดูมีปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเจอกับทางบอลนี่นะครับแบบเบเมนแล้วก็ทีมขันเนี่ยสภาพทีมสมบูรณ์พอมากขึ้นผมมองว่าคู่นี้เบเมนสู้ได้แล้วก็เป็นบอล3หน้าเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ไฟบวกครับเป็นต่อที่ 0.25 คู่นี้ครับเชียร์2หน้าของทางเบรเมนครับผมมองว่าวันนี้ครับมีดีพอครับที่บุกมาแบ่ง1หรือว่า3แต้มกลับออกไปได้เชียร์ทางเบรเมนนะครับในคู่นี้เฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ